สวัสดีค่ะ มะลิเล่านิทาน วันนี้นำเสนอนิทานเรื่อง ชายตาเดียว ครั้งหนึ่ง มีนายพรานชื่อตาโย่ง ตาโย่งเป็นนายพรานที่มีดวงตาเพียงข้างเดียว เพราะว่าเขานั้นได้ถูกงูเห่าพ่นพิษใส่ในขณะที่ออกไปล่าสัตว์ พรานโย่งเป็นคนที่ชำนาญการในการเดินป่าและล่าสัตว์มาก พรานโย่งชอบเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์มาเป็นอาหาร จากประสบการณ์และความชำนาญ ตาโย่งอาศัยอยู่บ้านหลังเล็กๆ ใกล้ๆกับเชิงเขา พร้อมกับลูกชายอีก2คน คนโตชื่อเจ้ายอด ส่วนคนน้องชื่อเจ้ายุทธ เนื่องจากเมียของเขาได้เสียชีวิตจากไป ตั้งแต่ลูกชายทั้งสองยังเล็กๆ ครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานนัก ในขณะที่ตาโย่งเข้าป่าไปล่าสัตว์ เพื่อนำมาเป็นอาหาร ถ้าได้มากก็จะแบ่งบางส่วนนำไปขาย วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกติดต่อกันหลายวัน ทำให้ตาโย่งติดอยู่ในป่า ตาโย่งนั้นจึงได้เดินวนหาถ้ำเพื่อที่จะหาที่หลบฝนและใช้เป็นที่หลับที่นอน รอวันที่พายุฝนจะผ่านไป แล้วจึงค่อยกลับเข้ามาในหมู่บ้าน ด้วยความชำนาญทาง พรานป่าอย่างตาโย่งจึงได้หันไปเห็นถ้ำถ้ำหนึ่ง เขาจึงได้เดินลอดปากถ้ำเพื่อจะเดินเข้าไปยังข้างใน ด้วยข้างในถ้ำค่อนข้างจะมืดและมีความชื้น พรานโย่งจึงได้จุดกระบอง ที่ติดเอามาด้วย แล้วใช้กระบองนั้นส่องให้ความแสงสว่าง แล้วเดินผ่านเข้าไปในถ้ำ พอเดินลอดปากถ้ำเข้ามาได้ พอมาถึงข้างใน ตาโย่งก็ได้ยินเสียงคำรามดังก้องมา เนื่องจากภายในถ้ำค่อนข้างที่จะเงียบสงบ ไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงของฝนที่อยู่ข้างนอกถ้ำ ทันใดนั้นเองก็มีแสงคล้ายๆกับดวงตา ตาโย่งเดาได้เลยว่าเป็นดวงตาของเสือสมิง มันกำลังจะใช้เขี้ยวเล็บอันแหลมคมนั้นเขมือบมาอย่างพรานโย่ง ตาโย่งตกใจกลัว แต่ด้วยประสบการณ์บวกกับความชำนาญ เขาจึงได้โยนกระบองในมือลง แล้วใช้ปืนยิงเข้าไปที่หัวของเสือสมิงตัวนั้น ทำให้มันล้มลงกับพื้น แล้วก็ตายในที่สุด ตาโย่งจึงได้ก้มลงหยิบกระบอง แล้วพูดกับแม่เสือตัวนั้นไปว่า ขออโหสิกรรมให้ข้าด้วยเถิด หากว่าข้าไม่ยิงเจ้า เจ้าก็คงจะตะครุบข้า แล้วฉีกเนื้อของข้าเป็นชิ้นๆสินะ ว่าดังนั้นแล้ว นายพรานโย่งจึงได้ถือกระบอง แล้วเดินเข้าไปในถ้ำ แต่แล้วทันใดนั้นเอง เขาก็ต้องตกตะลึง เมื่อเขาเหลือบไปเห็นลูกเสือดาวที่กำลังนอนอยู่ที่โขดหินภายในถ้ำ ลูกเสือดาวที่เพิ่งลืมตาดูโลกไม่กี่วัน ตาโย่งจึงคิดได้ว่า แท้จริงแล้ว แม่เสือตัวนั้น คือแม่เสือแม่ลูกอ่อน มันแค่จะปกป้องลูกของมัน มันคงกลัวว่าจะมีคนมาพรากลูกของมันไป ทำให้ตาโย่งยิ่งรู้สึกผิด นายพรานโย่งจึงได้ถอดผ้าขาวม้าที่มัดเอาไว้ที่เอว แล้วนำมาห่มให้กับลูกเสือตัวนั้น หลังจากวันนั้นไม่นาน พายุฝนก็ได้ผ่านไป ฝนก็ได้หยุดตกลง พรานโย่งจึงได้อุ้มลูกเสือตัวนั้นกลับมาที่บ้านด้วย พรานโย่งคิดเป็นการไถ่โทษที่เขานั้นได้ฆ่าแม่ของมันตาย เมื่อมาถึงบ้าน ยอดกับยุทธลูกชายทั้งสอง ที่วิ่งหน้าตาตื่นมารับพ่อด้วยความเป็นห่วง พ่อ พ่อเป็นยังไงบ้าง ข้ากับเจ้ายุทธเป็นห่วงพ่อมากนะ รู้ไหม ลูกชายคนโตรีบถามขึ้นด้วยความเป็นห่วง ข้าไม่เป็นไรดอก แค่ติดฝนน่ะ เอานี่ ว่าแล้วพรานโย่งผู้เป็นพ่อนั้น จึงได้ยื่นลูกเสือให้กับลูกชาย พ่อ นี่มันลูกเสือนี่ พ่อเอามันมาด้วยทำไมกัน ตาโย่งไม่อยากพูดเรื่องที่ตนได้ฆ่าแม่มันตาย จึงบอกกับลูกชายไปว่า ข้าเอามันมาเลี้ยงไว้ ฝากพวกเจ้าทั้งสองช่วยกันเลี้ยงด้วยล่ะ ข้าขอไปล้างเนื้อล้างตัว แล้วไปนอนพักให้หายเหนื่อยซะก่อน แล้วมาค่อยมาคุยกัน หลังจากวันนั้นหลายวันต่อมา ตาโย่งจึงได้ทำคอกให้กับลูกเสือ และเลี้ยงดูมันอย่างดี ทำให้ลูกเสือเป็นเสือที่เชื่อง และรู้จักฟังเวลาที่ตาโย่งกับลูกๆพูดกับมัน จนเวลาผ่านไปหลายปี ลูกเสือก็ได้เติบโตขึ้น พรานโย่งนั้นก็เกิดล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน ด้วยพิษของไข้ป่า และเขานั้นได้รู้ตัวเองว่าคงอยู่ได้อีกไม่นาน เขาจึงได้เรียกลูกชายทั้งสองเพื่อมาพูดคุยและฝากฝัง เจ้ายอด เจ้ายุทธ พ่อคงจะอยู่ได้อีกไม่นาน ถ้าหากว่าพ่อนั้นตายไป พ่อขอฝากเจ้าทั้งสอง ดูแลไอ้เสือมันด้วยนะ อย่าทิ้งมันนะลูก พ่อเองก็รู้สึกผิดไม่น้อย ที่พลาดไปยิงแม่มันตายเมื่อหลายปีก่อน ลูกชายทั้งสองเมื่อได้ฟังคำสั่งเสียของพรานโย่งผู้เป็นพ่อ จึงพยักหน้ารับคำ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยชอบใจ ที่จะต้องมาเลี้ยงและดูแลลูกเสือ หลังจากวันนั้นไม่นาน ตาโย่งก็จากไปอย่างสงบ และหลังจากไม่มีตาโย่งแล้ว ทุกครั้งที่เจ้ายอดกับเจ้ายุทธเข้าไปในป่า ไอ้เสือดาวก็จะตามเข้าป่าไปด้วยทุกครั้ง มันเป็นเสือที่น่ารัก ไม่มีความดุร้าย จึงทำให้ยอดเริ่มหลงรักมันเข้าแล้ว อยู่มาวันหนึ่ง ยอดลูกชายคนโตก็ได้เข้าป่าเพื่อไปหาสมุนไพรและออกล่าสัตว์ หวังเอามาทำเป็นอาหาร ยอดเข้าป่าไปเพียงคนเดียว โดยครั้งนี้ เขาไม่ให้ไอ้เสือตามไปด้วย ยอดผูกมันไว้กับต้นไม้ แล้วก็ได้เดินมุ่งหน้าเข้าไปในป่า พอเขาเดินมาในป่าลึก ลึกจนยอดนั้นหลงและหาทางออกไม่เจอ ยอดวนหาทางออกอยู่นาน วนหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ จู่ๆก็มีสิงโตตัวขนาดใหญ่ กระโจนมาจากด้านหลังและได้เขมือบนายยอด จนทำให้นายยอดไม่ทันตั้งตัวล้มลงกับพื้น และขาดใจตายในที่สุด สิงโตได้กัดและฉีกกินร่างของนายยอดอย่างโหยหิว เจ้าเสือเมื่อมันไม่ได้กลิ่นของนายยอด มันจึงใช้ความพยายามที่จะทำให้เชือกที่ผูกมันไว้หลุดออก มันพยายามใช้เขี้ยวเล็บอันแหลมคมของมันกัดเชือกจนขาด และแล้วมันก็ได้กัดเชือกขาดและรีบเดินตามกลิ่นที่คุ้นเคยของนายยอด มันเดินตามเข้ามาในป่า มันได้เดินตามกลิ่นของนายยอดมาเรื่อยๆ จนในที่สุด มันก็ได้พบกับร่างของนายยอดที่กำลังถูกสิงโตกัดฉีกกินเป็นชิ้นๆ มันไม่รอช้า รีบรวบรวมพละกำลังที่มันมีทั้งหมดกระโจนเข้าใส่สิงโตตัวนั้น จนเกิดการต่อสู้ และสิงโตก็ได้วิ่งหนีเข้าป่าไป แต่สิงโตก็ยังวนเวียนเพื่อรอจังหวะเอาคืนกับไอ้เสือ ไม่นานยุทธน้องชายที่เพิ่งกลับมาจากทำไร่ ไม่เห็นพี่ชายกับไอ้เสือก็เกิดความเป็นห่วง ยุทธจึงรีบออกมาตามหา ยุทธมาพร้อมกับปืนในมือ พอมาถึงไม่เห็นพี่ชาย ก็รีบเดินตามมาเรื่อยๆ ทันใดนั่นเอง ยุทธก็ได้เห็นร่างของพี่ชายที่นอนแน่นิ่ง และร่างกายถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ยุทธน้องชายทนดูไม่ได้ ข้างๆนั้นก็มีไอ้เสือที่กำลังใช้ปากของมันกัดไปที่ขาของยอด ไอ้เสือหวังจะลากร่างของยอดนั้นกลับมาที่บ้าน แต่ยุทธน้องชายไม่รอช้า ด้วยความโกรธและความโมโหโทโส ไอ้สัตว์เนรคุณเอ้ย เลี้ยงไม่เชื่องจริงๆ สัตว์ก็ย่อมเป็นสัตว์อยู่วันยังค่ำ ด้วยความโกรธ ยุทธนั้นจึงได้ลั่นไกลปืนไปที่หัวของไอ้เสือ ทันใดนั้นเอง ไอ้เสือก็ได้ล้มลงและจมกองเลือดตายอยู่ตรงนั้น ด้วยเสียงปืนดังสนั่น สิงโตที่ยืนซุ่มอยู่จึงได้โผล่ออกมา ยุทธเหลือบไปเห็นสิงโตที่มีเลือดเต็มปาก ยุทธจึงได้มีสติและคิดได้ว่าแท้จริงแล้ว เจ้าเสือมันได้มาช่วยนายยอดพี่ชายของตน ยุทธเห็นดังนั้นจึงรู้สึกเสียใจมากและอยากจะขอโทษไอ้เสือ แต่มันก็สายเกินไปเสียแล้ว เมื่อมีสติยุทธจึงได้ลากไอ้เสือกับร่างของพี่ชายเอาไปฝังไว้ข้างๆ หลุมศพของพานโย่งผู้เป็นพ่อ ยุทธรู้สึกเสียใจมากที่ได้ฆ่าไอ้เสือ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้